สบายดีพี่น้องมากินจามเอ็นนำกันนะจ้าพี่น้องนี่เลย จามเอ็นแจ่วเพี้ยพี่น้องผักกับเฮา มามาพี่น้อง บ่แม่นลูกตัวนี้บ่แม่นแจ่วมะกอกลูกเด้อไปเปลี่ยนใหม่เด้อ
สบายดีป้า
สบายดีน้องสบายดี นี่
ลืมของ
นี่
ล้างมือล้างแล้ว
อันนี้ก่อนนี่ นี่แซ่บเด้ มาพี่น้องมากินปิ้งเอ็นพี่น้อง แจ่วเพียกลมๆ แจ่วกรอบผักหรือว่าเด้อ
อย่างครับคุณลูก
นี่
สบายดีพี่น้องมาทุกคนกินข้าวจามเอ็น
เอ็นใช่เหรอครับ
จากจามเอ็นผ่านเอา
ตอนทอดออกจากเตาแบบประมาณกินคนละปี
พระวันพี่น้องเพิ่นมาเว้าให้ฟัง เพิ่นว่า มี FC เข้าไปคอมเมนต์ในช่องพระวัน ว่าบ่าวเต้นี่ไปลักปลา
ของตัวเราเนี่ย
จะมีความคิดอะไร
จะใกล้หัว มันจะพ่ายมันยังได้แต่เป็นเกิด คนเท่าเนี่ย มีแต่บาปกับกรรมนะครับว่าตู่จะมูเด็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนะไป
นั่นแหละ
เขาจะหัว
คือพ่อกูก่อน กินน้ำมันบ่ได้
เอาบ่เฮ็ดตู่เอากับบาปคนเฮาตัวละบาป
ถึงว่าสิอึดสิหิว สิยากสิจนส่ำใดก็อย่าพี่น้องอ้นบ่ให้ผัวไปเฮ็ดชั่วๆไปนั่นดอก
เขาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดอีก
บ่ให้เฮ็ดเด็ดขาด ขอหมูกินยังดีลื่นในประหลักของหมู
ของไทยบ่ของไทยก็เรียกนะแพงนะ เออ
มันนี่ ปล่อยน้ำออกแล้วละ สูบยาอีก
อืม
บ่เต้บ่ได้สูบยา
หลักแล้วยังถิ่มยาสูบใส่ยามให้ อืม แซ่บเลย ตำเหม็น
คอมเมนต์ม่วนเถอะ
เอาลำลึก
คอมเมนต์ม่วนปากสนุกปากเถอะ
มันห่อยแล้ว แซ่บเลย
บ่ย่าม
บ่แม่น
มาตั้งที่กดกับหัว
คนกระทำอัน มันยัง การกระทำบ่ย้อนไปหาตัวเอง ภาษาวันมาว่าให้ฟัง
แซ่บเลยกิน แซ่บไปแดก อันนี้อ่ะ หนึ่ง
บีบกินรอดลูกบีบกินรอด
นี่เนี่ยไอ้เรื่องของมอสอะ
นะครับลูก
เรื่อง 4 โมง
บ่ไปแม่เสือที่คาเป็นมันเนาะแม่เนาะ
เรานอน ดึงตื่นแล้ว
ผักไส้ค้างเลยแซ่บ ไปแดกเจ้าซื้อซะซุปอ่ะ นัวหักเลย ไปแดก
ต่อ
มันแบบทุกตัวฮะ อืมอะไรอยู่อ่ะ
อืม กินเข้าไปบ่พี่น้อง
เบิ่ง มันเลือกไป เลือกไป มื้อเช้านี่เพิ่นเอาจวกจวกข่อย ข้อยกำลังเอาอันโกกอันโทรทัศน์เด้ที่มาปลูกกกไม้อันปลูกอันผัก เฮ็ดหยังวะ
อ่ะ
<laughs> ข้อยก็โอ้ตกใจเบิดว่ะ ไอดอลข้อยนี่
ลูกพี่เจ้า
เออพี่ข้อยนี่มันหยอกมันได้ป่านะ
อืม
แบบมัน กำลังสิได้ความมาสิปลูกผัก เป็นห่างโทรศัพท์โทรทัศน์มักใหญ่นะ
ได้ปะ
เนี่ย เป็นปลูกผักหอมมากเลย มือป่าก็ตกใจเลยว่ะ
ปะ
ปลาทูก็ยังเหรอ
น้ำมัน
เอ็นมันก็ได้นี่แหละลูกอ่ะ เจ้าจะเลือกกินสิ้นมาได้ อืม
อ๋ออยากกินกับเอ็นนะ
จะเลือกกินแต่สิ้นแล้วบ่ได้แต่อันนั้น
ย้ำ
มันจะไปซื้อตลาดมาเฮ็ดเอง
เอ็นมันก็กินเนาะแต่ว่าเอ็นมันมีน้ำมันเนาะน้ำมันเฮาบ่อยากกินไปได้ กินแล้วน้ำมันที่มันนะเฮาจะเฮาอยากขายกิน
จมูกน้อยเหรอ
1 นาทีแบบเป็นว่าพี่น้องๆเลย
อืม เฮ็ด
ยายไอ้นี่มีก้อยนี่ กินเลยล่างครับน้ำเอา
อาบน้ำเลยนะ
มีแต่เสร็จเอาเลย หัวเน่าหัวเน่า
จะเบิ่งได้ค่ะ
เออเห็นแล้ว
มันบานออกบานออก มันลามนะ
ผมคือยากันตัดเสื้อ
ไปให้ หาหมอ กระดาษทิชชู่เฮานะ ตั้งไว้ในโต๊ะเลย ตอนกินมันเห็นเปื้อน เช็ดขี้มูกน้ำลาย เช็ดปากเจ้าของ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง